พาเที่ยวฮ่องกง 3 วัน 2 คืน ใครไม่เคยเที่ยวฮ่องกงนะคะเกดแนะนำให้ save คลิปนี้เก็บไว้เลยค่ะ ฮ่องกงเป็นประเทศที่เที่ยวง่ายนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆแรกพอถึงฮ่องกงนะคะ
วัน
แล้วก็นั่งบัสนะคะ ไปลงในเมืองเลยบัสนะคะก็จะจอดแถวย่านจิมซาจุยนาทานะคะ
รถ
ย่านที่คนพักกันเยอะๆเลยบอกเลยว่ารถบัสจะคือเดินทางสะดวกมากๆ
บอก
พักที่โรงแรม Regal Hotel นะคะ มีรีวิวแยกไว้โรงแรมนี้คือสะดวกสบายมากๆค่ะทุกคนหลังจากเช็คอินที่โรงแรมเสร็จนะคะเราก็มาเดินเล่นแถวย่านอ่าววิกตอเรียเลยค่ะช่วงที่เกดมาเป็นช่วงต้นมีนานะคะ
นะ คน ค่ะ
บอกเลยว่าอากาศหนาวมากนี่ก็คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเห็นวิวเมืองวิวอ่าวคือสวยมากๆย่านที่รถทัวร์มาจอดชมวิวเยอะมากค่ะเดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ
ย่าน มอง เป็น เดิน
ก็จะมาเจอห้าง K11 ค่ะใครไปฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
เกดแนะนำให้แวะห้างนี้เลยบอกเลยว่าสวยมากๆ
มี
ทั้งของกินอาหารจุดชมวิวครบจบในห้างนี้เลยค่ะ พอเริ่มเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ตึกก็จะเปิดไฟบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วเราก็มาเดินต่อกันที่แถวย่านแคนตันโรดนะคะ ถนนแถวนี้เกดแนะนำให้มาถ่ายรูปมากเลยทุกคนดูดิมันมีความคลาสสิกแล้วก็สวยมากต่อมาจากห้าง
เดิน
K11 ได้เลยนะคะ แถวนี้ก็จะมีพวกช็อปแบรนด์เนมอะทุกคนคือเยอะมากแล้วก็เปิดไฟสว่างไสวคือถ่ายรูปแบบบอกเลยว่าสวยจริงๆเล่นเสร็จนะคะแล้วก็มาขึ้นเรือเฟอร์รี่กันค่ะ
เดิน
ข้ามไปฝั่งเซ็นทรัลนะคะทุกคนแนะนำให้ไปมากๆเพราะว่าชมวิวตอนกลางคืนคือสวยมากค่ะทุกคน
แนะนำ
ตั๋วใบละประมาณ 6 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 25 บาทค่ะ วิวอ่าวตอนกลางคืนค่ะทุกคนมันก็จะคนละ feel กับตอนกลางวันเลย จบวันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ day 2ให้ดูค่ะ แอบแวะมาบอกนิดนึงนะคะว่าซิมซื้อที่เซเว่นคือถูกมากแล้วก็ใช้ดีมาก